อันตั้งแต่ใหญมาพิกปีเลยใหญ่มาอยู่ชบนเก่าโอ้เรีว่าบันเกิดเมึงเป็นอยู่ทาพังทองทาพังทองขรนยอดคอนพันเตยงทำได้บ้านถึงกนเเอาีบก็ได้สแท้สบายดีสบายดีพวยพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงมือนี่กะยู บ้านแดนสวรรค์พี่น้องมาพบทีมงานแดนสวรรค์มาเยี่ยมยามเพื่อนเบาเติงหรือว่าในพันเติงมือนี่นี่เบาเติงเราว่าจิเปิดห่านฟูเจ้าของกำลังมาเลยเบาเติงอย่าให้ทิศกลาจะรถบอลรือว่าเปิดห่านนี่นะบิโก้บีสแน่ให้บอกเห็นว่ลล่าร์ป่ะนะ มีทีมง,งานลายคนได้ประมาณ3 4คนนี่แหละคุณเห็นบอขคุณเห็นพันเตอร์หน้าบอะเห็ดแลบลัอสสายดีสบายดีเห็ดนะ้นปลาธรรมชาติบ่ะ บ้าแมนบ้าแมนทีตลาดนี่ชิอตลาดเนาอันนี้นะปลาบ้าปืบบบใดเราซื้อเมื่อกี้นี่รอตอนครับทีมงานเมืองนอกรอมาพบมางพอกันครั้งแรกกันบ้างมาบ้าปืบเนาะมาครั้งแรกเนาะมาเจอกันเนี่ยแซอได้ไหบ้าปืบคนหากินพี่น้องไงบ้าปืบคนหากินอเมริกาดีใจแห่งเลยเดี๋ยวมาพบกับบอลลิตล้วก็บบอลล็อกริ่มที่หนึ่งไปมาเจอกัน โอ้นายพันย่ายสวัสดีสวัสดีตอนนี้เป็นเชเนรอเผินมักย่องเลยเผินแม่ซองนี้นะนะซองนะสองเฮานายพันซีนายพันซีลูกอีกซีวะก็คือเห็นว่านายพันซีสองคนบ่ในเชดนอันนึ่งนายพันซีเออพานซีเออซีเด็ซีพากินผัดเดียวผากินผัดเดียวตีซื้อนึงมันบ้าซีพากินผัดเดียวโอ้นี่เซมือนะครับบ้าเปิบได้นี่มาปิ้ง กินตำกับข้าวปุ่นจะได้ไงตำข้าวปุ่นเหอแน่แน่นแล้วก็เขาแล้วนอกจากจิงเขาแต่ว่าตำกับข้าวปุ่นจะได้แซ่บสดโอ้มาธรรมดาได้ชิมมือเราลองมือชิมมือนะทีมงานทางชายแดนครับครับชิมมือทีมงานของเมืองน้องสนประชานก็เลยใครกินชิมมือเมืองน้องนะเป็นเล็ดน่าไม่แต่ผมเป็นน้องเป็นมือถือคือวามาระหูชิคายปอนใส่ปาดอย่างนี่อะไรทักได้ ไเอมาเลาะเอาหัวสจไข่ดูะนี่นี่งัดะป่าปลามงัดะปาปลาตปอกใส่ปากก่อนก่กนมันสิเไปเออลืมทาเกือ้ยทาหัวไข่นี่บอก่ทาหัวิไข่นะ เออโอเคไัน,นี้จะได้ครัควครัวบอทำอะไรตึองอาใส่มันออกก่อนจะนี่นะบอพปพ๊บว่าเสียดเราช่อยจุได้ตัวหนึ่งนี่เนื้นไฟเราสิดับเลยเด้้อไฟนี่ดับเลยดงังคนดัง,ดง <laughs> นะดังไฟนี่จะคลองไป็น,นจ่าขึ <laughs> <ไ>้นให้ตั้งพุ่นตั้งพุ่น ปลาคาป้าวันี้โอ้ยข้าวเทนก็หนังอยู่อ่ะฮพนตกเนาะเมื่อหน้าเชรได้ร่้นมกันพี่น้องไปนี่สมูปลาเนี่เรือขึ้นเน่องเลอแล้น่ะคาปลาชุดกรับไม่เติงดูมึงน้องละว่าขันปลาขันว่าไปนะชายแดนเราอุ๊ดปุ้สาวหน่อยแล้ว่าอุ๊ดอุ๊ดดอ มีปเะมีสีนอนตนะไรเงี้นะจะมีทางไอโซนี่ับมือ่เลือยังเลื่อนผ่านชีสหรับชอทำโตโอตอนหลังมาหลังเนาะหลกเป็นตัวปลาเลยีเปอร์เซ็นต์แล้ซองตอนไนกิปอร์เซ็นต์ละันวันจันทรทีมงานนานาทางชาแดนเพิ่น hấp toàn cũng đi này bố mình mặc nào đó Hãy subscribe không อันนี้คือบรรยากาศอ้อมหอบอนะะเฮือนพันเติงพี่น้องป๊อดนำตื่นนะฝนตกมือเสาร์นี่เตเมมาคืนน,นี่นะฝนฝนตกพี่น้องนี่เืนนี่เฮือนลาวเลยขัดสีเละเบื้องชวนเลาก่อน ปลูกมะฮุ่งมะเพดปลูกนาาั่นนะน้ำคุนอันนี้พี่น้องมีแต่ต้นอนาไม่ดูล้ายเลยเราปลูกคักขนาดเฮือนแม่เฮือนมาเฮือนครัวพี่น้องเฮือนแม่ได้นน่ เคลื่อนของพันเตึงแระสั้นนี่แหละพี่หนุ่มเคลื่อนมาอึได้นี่เด็กหน่อยบันชวนสบายดีนี่พูดเบาสบายดีชื่อได้ไหมนี่อ่ะฮะ เนี่ยเนี่ยโอ้ซีนเนี่ยพูดนี่เด้ซื้ออะไรบุดอ้อมบุ้ออมพูดนั่นเน๊บุด้อยบุดลอยนั่งมาคราวนีกะบเบ้าปิบกำลังซอยซีนป้าชอบเสียงบซอยเสียงในพันเติงมันบูกินใสาเินเกินในพันเติงจิ้วยอด เี่นั่นบเลยดเทากินก่นอยัเค็มลาจัก่นโอ้ทาอย่ายนี้แลยังไผสมุนร่หมักเนี่ย มะนาวนี่หอมะนาวธรรมชาดเลยเนอะมะนาวเอืยรุนรูเกต้นแก้วตเป็นกอ่อง,องมงนะคุณสีมใช่ะอสาพันตัวอายเขาเลยก็รดตอแรกวดไ้าราม่เนาะรายเาเลย จะได้ตน oh ี oh, no, no. Yeah, okay. hey, mm ้จะแส่หน่อยะแชปรมาณมัหน้าประมาณทันทีหี่ซุกด้เลยนะดีันให้น้ำเด้อันนี้คือแจ่วั่าไ้แจ่วแจ่วนี่สูตรทางนาสสยแดงพี่นงแจ่วคิงิงใส่นปกองตังนี้ดึงมันแวขิงขาาเอยนะัได้เร ไฟเฮอกระบล้กสำนเนไฟีนกปุงหรืว่าแจวเสื่อมอันนีนี่ตะกระดูกปุงแจ๊วบ่ะนังดาไฟหมดไ่หม ใส่อะไรมาหรอเพื่อนบอลใส่ยังนี่นะตัวดำๆนี่น้ำผักน้ำผักน้ำผักบอสซุปน้ำซุปซาบะทอดกระซุปกระซุปซาเรากลางขากันน้ำผักเสช็บเลสบอสเช็คบลสกินน้ำได้เนี่ที่ชุดก็สำเร็จแล้วเนาะ มาปบยังตะปิ้งยังตะปิ่ง้งปงอีกเมนูทง่นาเอ่อช่วงนี้ในพันเราไปเอาอันพื้นมาเลือเลือบแดงคือแจวเลยเลือบเลืองเอาไม่พันสีเราก็คำใหญ่ๆลยงเนาะเออพอกันนะให้ได้นนะเฮดคำใหญ่เกินคำใหญ่ลงไปลวมาแสดงทันทีจ้ได้่บอชีมีของดีมาผ่าจได้อื รถสั์แสบเนาะข้าไปซิมือ่าพิ่มเนี่ก็ใส่ได้คนก็หล่อกินก็เก่งเนาะมุนาให้ได้กินอีกเด้อแต่งแค่ตัวซื้อยังหลอกก็กนะครับแม่เนี่ยบอลล่อจยังโสดว่าจะมาเที่าวนะะสดยังโสดเฮผู้สาวยังสดพอดีนี่ไฮเด้อนี่บอซีงานได้แน่บ่อได้นบอลหล่น่นาอซีเจ้าโอ้นทดอก โอ้่พี่้องเออนี่ของกินหวานๆนะเนาะน้ำซุนหวานนั่นองแบบเสือเลยการน้ำลายย่อยเลยนี่จะคองเลยนี่ทำงใหญ่เนะโอ้โห่น่น่าชอะไเสร็จคนเออพ่อแม่เราชดอสลุงเนี่ยเราจะชดนะครับแชดได้ชดเหรอให้่พ่อแม่ โไทานไปสัมฮามามามาเตสบายดเาบดยิ่งเลยเราุ่เนาะเอาไหมอจิ้ยอคำใหญ่เฮา เาใหญ่ๆคือไราบ่คุยจุด้าให้ได้ใช่แลวข้าบุเธอเลให้ตามให้เอาจะนอน่เบาเ่นเาเคยหน้ากินแล้วมเคยเราต้องมีเข่าใหญ่ๆวะเคยเคยมันเคยเ่อยนได้าหนึ่งคนนี้เอ้ยบ้านหนึ่งคนนคือเกาสองนี้ตรงนี้เน้ะเฮยแวกแกอยู่บ้าไอย่ไหแมนมง้ ลองด้วยกันนนี้ไม่ลองนะกินเ้อคันลอกเลยดมดื้อกระแบได้พี่น่องน่างน่าเลยเน่มือของมันมือนธรรมดานะไอ้ตั้ตายบนที่นี้

ม่เหน้ครับเลยมีปลาสาวหน่อยนะมาตำตำเมยงให้กินตำกระปุ่นี่ตำมะงาร่ลากะกระเจ้าวนน้บกาเข้าวกองปันใดทาโร่จะเป็นยังไม่ยังม่เพิ่งไฟกน้ะคนใหญ่โตน่อยเอาไคนใหญ่โตนาใจน่อย โอ้ยเน่้ราคีชิโฉเลืพี่น้องเบ่งบรรยากาศบาทนฟันตึงฝนตกแล้วตอนมาฝนกรตกโอ้กเมื่อไลบาทนี่พนมากเลยพี่น้อง กาลังต่ำมมหุงเราพีหน้องซีนได้บอกซีรุ <c oughs> เอาไะ้อายแม่าเถอมีพระบาสนใจเลย <c oughs> น,นี่มาปีงป่า กได้งอายนิดหนึ่งใช่ไหมง่ายยังลองมึงนะใช้มือทางสายแดนดีก่อนกุชาทางสายแดนนะท่านปลาปูบช่วยไล่ปลาปูบเลยใช้ภาษาต่ำดิไม่ต่ำก็แช่แช่บ่เราช่วยช่วยช่วย ซอยน้องเราซอยน้องพุตําเออตั้งที่รวะแล้วเราเปิดเราเิดอชอยตั้งันนกคบข้วปุ้นเนาะวแมนแมนแมนเออข้วปุ้นข้าวปุ้นลกินกับอาปิ้งปลาปปลา่งมีเราเปิดชุดปลายนชุดยอดชุดปลาเนาะ บรรยากาศยามแรงพี่น้องฝนตกเด้อทางที่ทเ,ออทเด้อแต่ว่าอยู่เมืองนองคือสีตกคือกันเมืองนองกันชิ้นงานพลังงนต่ำกาะพุ่นเวลาตั้เมือง <c oughs> ป่าต้นไม้เลยกุ <c oughs> ้งซาวยานก่องพี่น้องบัจจิธาคก็เพราไะไรไม่ได้ปลาเนี่ย เราไม่องซื้อเนื้อปลาแาวตั้มต้มือหุ้มใช่หร่าให้ภลาแาวตั้มตั้มซอยเขาฮะตั้มซอยแล้วมาขุดซอยขุดซอยขุดซอยเออขซอยาพือต้มซอยเพาะเนาะเนี่ยปาแาวเพขวัญระบาดเลยเออจ่าเราขุดเนาะกระชาเราตั้มแจวมาดลยใแรทำฮะแม่มา ทาเสกไปปะเปิดนี่น่ะแมนมีเตียงปเตียง่เลเออนี่พี่น้องทัาจะเห็นไหมบอกกล้าม่เห็เนาะอันตั้กแต่ใหญมาผิดตักปีเลยใหญ่มาอยู่สมัยสมนยสมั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 ยเมัอสมยสมัยส่ยสัยสัยทมงทสัยสมั้สมัยสมัยมัยูมัยสยวอยู่แล้วสสมัยมยย โอ้เดเติเนาะสอกาสามลบเกิดปีดเนาะสิดปีแม่มาปีว่าอโอ้สิบเอ็ดปพนเก่าสอนสสองบบสิบเอปีอ็ดปีเนาะเจ็ดปีมันอยู่ชาแดนในพี่น่ทางชาแดนไม่ได้นเลยโมกุแรกวะบ้าปืดประชูพีมือคือเก่าวันนี้บอให้ภาษาต่ำให้บอให้ภาษาอื่น

เซมือนะบอปูบ้านป่าเลางเสลบอนะไ่เล่นก็แม่แม่คือเทพคือเทพชาไทยดิ่งมาเกือเท่แม่มาทำมังเล่นปาปาซาบรูปาซาปรูด้จ้ะซาปรูกะกึ่งกึ่งกึ่งนาะมักเล่นเอามักเล่นกับภาเราเราลุ้มมังเล่นเราเราการาบุ๊กชาเราเชิงเขาบุ๊มีด้ยบุ๊มีบบุ๊มีเนาะชหนแปลก เฮ้ยเราไปไหนอนนีได้ประเด็กไงใส่บางหนาววะโอ้โหฮากลมามาตะเช่าสวายดีสบายดีนี่ไล่มันโอ้ยขาขาซ้ำเช่ามาอุทัยบ่นี่ทำจอยออกมาดูด้วยไปกันเลยไปกนนะเบาไทัยบ่เมนเบาไทยคนหากินเมนแหละปลาแพรคนหากินแน่คนหากินได้ฮากากินได้ว่าึง เขาว่าไปอนาหานามยดุอยู่ชายแดนยั่ไงคุณนี่เพาะในพาน้ำไม้ได้ดิน้ำไม้มันไดเพาไปเชือโป๊ะป๊ะให้สาวตจได้เฉะเราได้ทาเราราร์จะลอกให้ทีมงานมน้องกิน เ<ท>มื่อกี้ให้ปให้กินให้ทีมงานเมืองนองได้กินซชนับแต่ัวปลาปีปลาตังหุ้มตั้กระปุ่นเลแม่อะไรบานี่เาปฮัลโหลวอดขหน่อยบังคยบหน่อย

คักก็ได้เส้นอดป่ะเออนี่ที่มึงมาปืบกินหละกินทำนี้เขาให้กินไรเอาเส้นเดียวพอเนาะสบายเอาเากินเ้อบ่กินบ yes, ่เบาไทยกยได้ขลังบ่ เาไยนเมี่ะเอาเาทำไปกลเหอานมีามบัสคนในยนบเีะเมีาคำเดียวมีบาคำเดียว้านานเมียเราเตือนม่อสิ่ป่าพร้อมเนี่โอ้เืนนั้นแสบเนาะ มมีคนทชงปะเอาเยก็ได้เ่อนอนไปตีบอลเลตมาเนี่ไมาเปรตีนเอถามเล่ละนอนาวาวน้อยลายยู่เบิ้งกอนน่ลายยู่้าน้อยเออคันมีที่นอนเนาะโอได้เอาสาน้อยเอาสาวยิเลยาวน้อยนี่แหละสช้าันนะความว่งทางพันซี่นลไ้ได้ัซปาวไปเลยอร่อยานพาไปดอก เมื่อขึ้นไปาเลอะด้วยลำซีเลาะในผาเลก็ผาเลอะไห้หน่อยผาเลาหน่อยไม่หมดแหรชามาช้นี่จะาตายแล้วชิบัไดเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คนหนึ่งกำลังมาอยู่ นี่จะมดพึ่มเล่าทำไมนี่วันนี้ในพันชีเพิ่นเอาไก่มาตอดนี่พี่น้องเนี่ยต้มไก่นี้เอว้าต้มไก่นี่คือภรรยาของในพันชีแม่นบ่ออ้ยโอฟิตมันตึงอภารยาของหมดตึงงามแล้วต้มไก่ดิเด้ต้มไก่แล้ววะขึ้นแชรงเนาะ โอ้ไก่ตัวนี้ไงหดไปทางใดมันฝนตกนี่ฝนตกออกใครมาได้เนาะโอ้เด็กผพี่น่องทางหนอกเลยฝนตกเลยทาง้าบรรยากาศคือฝนเวิร์ดนเิืเนี่สีมือของเมียพันเติง เราตุ่มไก่เลยพี่น้องนี้เห็อเห็นแท้ได้ล่่ปลาด้วยชูของเราอาหาเองขื่อตาโอเคพี่น้องหลังจากที่ว่ากินอาหารกันแซ่บๆได้บุณีได้นี่กับเจ้าของเฮือนนี่ผันเตือนกระคิปวปดีโอนี้พี่น้องกับยักขอขอบใจเย็บีทุกคนที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้องกับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอลาทักทาไปก่อนบ๊ายบาย